เกิดความขัดแย้งระหว่าง 2 ผู้สนับสนุนงานจัดแสดงรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในจีนออโต้ไชน่าที่มาจากภาครัฐนะคะ
อืม
ในขณะนี้เนี่ยเกิดการโต้เถียงกันค่ะว่าใครจะได้รับสิทธิ์ในการจัดงานนี้ไป ก็ส่งผลให้เกิดความสับสนนะคะในหมู่ของผู้ที่จะมาจัดแสดงในงานบรรดาค่ายรถยนต์ต่างๆนี่แหละรวมไปถึงประชาชนที่จะเข้าร่วมงานด้วยว่าเอายังไงกันแน่นะคะเพราะว่าความวุ่นวายนี้มันเกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าที่งานจะเปิดฉากขึ้นค่ะ ตามปกติแล้วงานออโต้ไชน่าจะจัดขึ้นสลับกันนะคะระหว่างกรุงปักกิ่งและก็เซี่ยงไฮ้ของทุกๆปีและในปีนี้จะมีขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ระหว่างวันที่ 23 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมค่ะซึ่งผู้ผลิตรถยนต์ตั้งแต่ Volkswagen ไล่ไปจนถึง BYD ถูกคาดว่าจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่หลายสิบรุ่นทีเดียวแล้วก็มีการหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์ของบริษัทในงานนี้ด้วยซึ่งข้อพิพาทระหว่างสภาส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งประเทศจีนหรือว่า ccpit และสภาส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งเซี่ยงไฮ้หรือว่า ccpit ชางไฮ้ซึ่งเป็นผู้จัดงานได้ลุกลามบานปลายขึ้นหลังจากที่ทั้งสองสภาได้ออกประกาศแยกกันเมื่อเดือนที่แล้วค่ะระบุว่าได้เปิดให้สื่อมวลชนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งประเด็นคือจากนั้นเนี่ยบัญชี WeChat ที่ ccpit เป็นผู้ดำเนินการสำหรับงานแสดงรถยนต์ก็เผยแพร่แถลงการที่ระบุว่านี่คือช่องทางข้อมูลอย่างเป็นทางการทั้งที่ทั้งสองสภาเคยจัดงานนี้ร่วมกันมาแล้วในรอบที่ผ่านๆมาค่ะผู้บริหารระดับสูงของผู้ผลิตรถยนต์2รายที่เข้าร่วมงานดังกล่าวได้เปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าความขัดแย้งระหว่างผู้จัดงานทั้ง2รายก่อให้เกิดความสับสนนะคะว่าควรจะต้องพูดคุยกับใครเกี่ยวกับการจัดแสดงบูธหรือว่าการจ่ายเงินค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะผู้ผลิตรถยนต์ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่117รุ่นในงานที่กรุงปักกิ่งและจัดแสดงรถพลังงานใหม่278คันค่ะงานดังกล่าวจัดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญของอุตสาหกรรมรถยนต์โลกในปีนี้เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากภาษีนำเข้าของสหรัฐและสงครามการค้าที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นสำนักข่าวไซชินนะคะรายงานเมื่อวันอังคารบอกว่าสภาทั้งสองแห่งได้ฟ้องร้องกันในศาลเซี่ยงไฮ้โดย ccpit อ้างว่าตัวเองมีสิทธิ์จัดงานแสดงภายใต้สัญญาที่ลงนามในปี 2002 อย่างไรก็ตามศาลเซี่ยงไฮ้ตัดสินนะคะว่าสัญญาดังกล่าวหมดอายุในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วค่ะจากนั้น ccpit ก็ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินแต่ศาลยังคงยืนคำตัดสินของศาลโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ไม่สามารถดูสำเนาคำตัดสินได้เนื่องจากไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะค่ะผู้แสดงสินค้า2รายได้กล่าวนะคะว่า ccpit เซี่ยงไฮ้ได้แจ้งให้พวกเขาทราบถึงคำตัดสินเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาขณะเดียวกัน ccpit เซี่ยงไฮ้ไม่ได้ตอบรับคำขอแสดงความคิดเห็นจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะนอกจากนี้ ccpit ก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นว่าจะอุทธรณ์คำตัดสินอีกครั้งหรือไม่ และก็ส่งคำถามเพิ่มเติมไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมของจีนและกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีนก็ไม่ได้ตอบกลับคำขอแสดงความคิดเห็นโดยทันทีเช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นอย่างนี้ <laughs> คืองานเซี่ยงไฮ้มันใหญ่ระดับโลก เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นแหล่งที่แบบหลายคนบอกว่าอยากจะเข้าไป
ค่ะ
และที่สำคัญคือพอมีความขัดแย้งแบบนี้
อืม
ปกติแล้วเนี่ยการจัดงานณตอนนี้ของเราเป็นมอเตอร์โชว์ใช่ไหมอ่ะถ้าปลายปีเป็นมอเตอร์เอ็กซ์โปเราก็จะชัดเจนเวลาเราจะไปงานแสดงรถยนต์แบบนี้คุณผู้ชมหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นผู้สื่อข่าว
ค่ะ
รู้ไหมผู้สื่อข่าว VIP จะต้องได้รับเชิญเนาะแล้วก็ต้องลงทะเบียนนะ เพราะไม่ใช่อยู่ดีคุณเดินเข้าไป
ค่ะ
ถูกไหมถ้าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้อ้าวทั้งสองฝ่ายบอกว่าฉันได้รับสิทธิ์การจัด
ใครเป็นเจ้าภาพกันแน่อะ
ใครเป็นเจ้าภาพและนี่คือเราใช่ไหมผู้ชมทั่วไปผู้บริโภคนะ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือคนที่ไปออกบูธ
ค่ะ
เขาต้องจัดเตรียมก่อนไง
อืม
และประเด็นต้องจองที่ไง แล้วก็ต้องจ่ายเงินค่าบูธ
ค่ะ นี่ไม่ใช่หลักเดือนแล้วด้วยงานหลักสัปดาห์แล้วก่อนที่งานจะเริ่มอะ
หลักสัปดาห์ เอาตกลงตอนนี้ก็คือยังไม่ลงตัว
ค่ะ ยังไม่เคลียร์ในข่าวยังไม่ตัดสินเลยว่าตกลงเอายังไงต่อค่ะ
และประเด็นคือจะใกล้จัดแล้ว แล้วคือเขาต้องเตรียมตัวบางทีมันต้องก่อสร้างบูธข้างในไง
ค่ะ อืม
ถูกไหมมันจะได้สวยงามแล้วมีรถหลากหลายรุ่น
แล้วงานนี้คือทุกๆค่ายรถยนต์ทั้งต่างชาติทั้งค่ายจีนเองหมายมั่นปั้นมือกันไว้นะว่าจะต้องสร้างยอดขายให้ได้เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาอุตสาหกรรมยานยนต์ในจีนก็ป่วงมากๆเลยนะคะ
ใช่ ถูก ก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไร แต่ที่แน่ๆเนี่ยจีนยังไม่รู้ในไทยในมอเตอร์โชว์จบวันอาทิตย์นี้นะ <laughs> ไปกันได้เราพยายามสนับสนุน
ค่ะ ยอดขายยังพุ่งเรื่อยๆอยู่
ยอดขายพูดเรื่อยๆ แต่ประเด็นนะ คิดให้ดีๆ <laughs> ดูเงินในกระเป๋า
ค่ะ
จะผ่อนอะไรดูดีๆ
มีให้ชมมีให้ดูกันได้เต็มที่เลยนะคะงานนี้
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ